พี่น้องฝนตกแรงในรอบปีเลย เออ ตกจักเทื่อในถอแรงจนว่า ต้องเราคือสิตกโดนเติบอยู่ดอกพี่น้อง นี่แหละครั้งแรกในรอบปีหกเจ็ดเลยพี่น้องที่ฝนแห้ง โอ้ยเย็นชุ่มฉ่ำเลย น้ำไหลหน้าบ้านนั่นพี่น้อง บางหันทั้งฝนทั้งลมทั้งฟ้าเนาะวันนี้เหลือแต่ฝนแล้วพี่น้องบ่มีลมมีฟ้าแล้ว ตกยางคักเลย เอ้ยน้ำไหลเต็มถนนเลย มีแห้งใจแล้วพี่น้องเอ้ยมีน้ำค้างเขาแล้ว เอาเอาเอา ดีใจหลายฝนตก น้ำไหลเตอไหลเติงเลยแบบ กำลังสีออกเดินทางนะคะพี่น้อง ฝนหดเทลงมา เลยหยุดไปก่อนนะคะ ตกแห้งอีหลี เอารถก็แล่นมาแข่งฝนมาเลย โอ้พี่น้องแห้งอีหลี สุดยอดเลย โอ้ได้ยิ้มกันทุกคนแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยบ้านนี้ เขาก็สิตาย ยางซ่อมไว้ก็สิตายแล้วพี่น้องเอ้ยดีใจหลายดีใจหลายฝนตกแห้ง บ้านพี่น้องเป็นจังใดแน่เนาะทางบ้านพี่น้องฝนตกบ่เนาะ โอ้ยน้ำไหลแห้งเลยพี่น้อง ไหลอยู่หน้าบ้านนี่แหละ เอาพี่น้องดีใจหลายเลยไทยเบิ่งมาฝนตกเนาะค่ะเนาะ